อัลลอฮุมะละกัลฮัมดุฮัตตาตัรฎอวะละกัลฮัมดุอิซารฎีตวะละกัลฮัมดุบะดะริฎอวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์อิลาฮัลอาวลีนวัลอาคิรีนวะอัชฮะดุอันนะนบีนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮุอัรซะละฮุลลอฮุบิลฮุดาวะดีนิลฮัก ลิยุซฮิเราะฮุอะลัดดีนกุลลิฮิวะลากะริฮัลกาฟิรูนอัลลอฮุมะละกัลฮัมดุฮัตตาตัรฎอวะละกัลฮัมดุอิซารฎีตวะละกัลฮัมดุบะดะริฎอวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์อิลาฮัลอาวลีนวัลอาคิรีนวะอัชฮะดุอันนะนบีนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับพี่น้องที่รักยิ่งครับ รู้จักพระเจ้าผ่านนามของพระองค์นะครับในครั้งนี้เราก็มาคุยกันต่อเป็นตอนที่สองกับพระนามอัลกอวีผู้ทรงพลานุภาพพี่น้องที่รักยิ่งครับ พระองค์นั้นเป็นผู้ทรงพลานุภาพพระองค์นั้นเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งแล้วพระองค์ก็รักผู้ที่แข็งแกร่ง ถ้าเรามาดู ตัวเรามุสลิมเราแน่นอนมนุษย์ถูกสร้างมาให้อยู่ในสภาพที่อ่อนแอ วะคุลกัลอินซานิดออีฟะ มนุษย์นั้นถูกสร้างมาให้อยู่ในสภาพที่อ่อนแอ ทั้งๆที่พระองค์เป็นผู้ที่แข็งแรงทำไมพระองค์ถึงสร้างมนุษย์มาให้อ่อนแอ คำตอบ ชัดเจนคำตอบง่ายดาย เพราะว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ดุนยาเป็น ห้องสอบ เพราะนั้นเมื่อเป็นห้องสอบก็มีบททดสอบไม่ต้องกลัวพวกเราทุกคนอามีนด้วยความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺเราจะได้ร่างกายที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งที่ไม่มีข้อบกพร่องในโลกหน้าในวันแห่งการตอบแทนสำหรับผู้ที่ได้เป็นชาวสวรรค์ ได้รับแน่นอนไม่ต้องห่วงครับผมใครที่บอกว่าทำไมร่างกายฉันอ่อนแอทำไมนั่นก็เจ็บนี่ก็เจ็บทำไมตรงนั้นเหี่ยวตรงนี้หย่อนตรงนั้นตึงตรงนี้อะไร ไม่ต้องกลัว โลกแห่งการตอบแทนเราจะได้ความเข้มแข็งแน่นอนแต่ว่าในโลกดุนยาเนี่ยบางท่านก็อาจจะสงสัยบางท่านก็น้อยใจบางท่านก็อาจจะกำลังเศร้าอยู่ทำไมฉันอ่อนแอเหลือเกิน ร่างกายอ่อนแอเนี่ยมันก็เครียดแล้วแต่ถ้าเกิดจิตใจนะอ่อนแอมันยิ่งเครียดใช่ไหมครับจิตใจอ่อนแอก็คือฉันอยากรักอัลลอฮ์ฉันอยากจะรักอัลลอฮ์มากกว่านี้ฉันอยากจะเป็นคนดีมากกว่านี้ทำไมฉันเจอบททดสอบเดี๋ยวฉันก็แย่เดี๋ยวฉันก็ไปไม่รอดเดี๋ยวฉันก็กลับไปทำสิ่งผิดอีกแล้วอ่ะเตาบะบางเรื่องเตาบะแล้วเตาบะอีกเตาบะไม่รู้กี่ครั้งเดี๋ยวก็กลับไปทำมันอีกทำไมหัวใจฉันอ่อนแอเหลือเกินทำยังไงที่ว่าจะทำให้ฉันนั้นมีความเข้มแข็งล่ะ ถ้าเราอยากได้ความเข้มแข็งอยากได้ความแข็งแรงก็ต้องขอจากผู้ที่แข็งแรงถูกไหมครับผมซึ่งก็คือต้องขอจากอัลกอวีก็ขอจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะไม่มีสิ่งถูกสร้างใดที่มีความเข้มแข็งที่มีความแข็งแรงด้วยตัวของมันเองทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่ เป็นแค่เศษเสี้ยวที่พระอัลลอฮ์มอบให้กับมัคลูกของพระองค์ไม่มีใครมีความสามารถให้ใครเข้มแข็งได้ไม่มีใครมีความสามารถทำให้ใครแข็งแรงได้ต่อให้เราบอกว่าเนี่ยฉันไปจ้างเทรนเนอร์มาเห็นไหมเนี่ยหุ่นฉันเลยสวยเทรนเนอร์ทำอะไรไม่ได้เทรนเนอร์เขาก็รู้แค่ว่าสูตรรู้แต่ว่าอาหารแต่การที่เรากินเข้าไปมันสร้างเป็นกล้ามเนื้อการที่เราออกกำลังกายแล้วหัวใจมันไม่ช็อกตายไปก่อนทั้งหลายทั้งปวงมาจากอัลลอฮ์ครับ เพราะฉะนั้นร่างกายที่แข็งแรงสำหรับผู้ที่มีมันอย่าได้หลงคิดไปว่าเราเป็นเหตุทำให้ร่างกายเราแข็งแรง จริงอยู่บางคนบอกฉันออกกำลังกายเป็นประจำอาจารย์ฉันเลือกกินแต่อาหารที่ดีอัลฮัมดุลิลละห์นั่นคือเราหา เหตุเพื่อที่จะได้ผลซึ่งความแข็งแรง เมื่อเราพยายามหาเหตุพระอัลลอฮ์ก็ให้ผลแก่เราเพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งมวลครับความเข้มแข็งความแข็งแรงทั้งหมดนั้นมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่มีร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่เข้มแข็งจงขอบคุณอัลลอฮ์มันไม่ได้มาจากตัวเขาเองแล้วผู้ใดก็ตามที่มีความอ่อนแอไม่ว่าจะด้วยกับร่างกายไม่ว่าจะด้วยกับจิตใจเขาก็จง ทำอะไรดีล่ะพี่น้องวันนี้จะมาคุยกันอินชาอัลลอฮ์ครับผม ในหนังสือของอาจารย์ซาดนะครับวารีนะครับฮยาฮุลลอฮ์นะครับผมหนังสือเก้าสิบเก้าพระนามอันไพจิตร อาจารย์ซาดก็ได้บอกประเด็นบอกประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับในพระนามอัลกอวีเนี่ยแหละครับ หัวข้อครับการขออภัยโทษเป็นเหตุให้เราเข้มแข็งมากขึ้น โอ้คำตอบอยู่ตรงนี้พี่น้องใครก็ตามที่รู้สึกหัวใจอ่อนแอ คำตอบง่ายๆคำตอบไม่ได้ลึกซึ้งไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้เหนื่อยยากขอแค่เราขออภัยจากพระอัลลอฮ์เป็นประจำเราจะเป็นผู้ที่หัวใจมีความเข้มแข็งมากขึ้น หัวใจที่อ่อนแอของเราจะค่อยๆเข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้นหากเราขออภัยโทษจากพระอัลลอฮ์อย่างจริงจังเป็นประจำต้องขออภัยโทษนะแล้วต้องจริงจังในการขอนะต้องขออภัยโทษจริงๆสำนึกผิดจริงๆแล้วต้องทำเป็นประจำพี่น้องสังเกตดูได้เลยหัวใจที่อ่อนแอของเราเนี่ยมันจะค่อยๆเข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้น โดยที่เราก็ยังมีความอ่อนโยนอยู่โดยที่เรายังมีความเมตตาอยู่เพราะหลายครั้งครับคนที่รู้สึกว่าใจของตัวเองอ่อนแอเนี่ย พอเขาไปเลือกวิธีอื่นเนี่ยใจอาจจะเข้มแข็งขึ้นแต่มันกลายเป็นคำว่าแข็งกระด้าง มันกลับการเป็นความแข็งที่ไม่มีความอ่อนโยน ความเข้มแข็งที่แท้จริงคือผู้ที่มีความเข้มแข็งที่เขายังสามารถรักษาความอ่อนโยนได้อยู่ มุสลิมเรา เข้มแข็ง แล้วก็ต้องอ่อนโยนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าบางท่านอาจจะบอกมันเกี่ยวอะไรอาจารย์ในการขออภัยโทษทำไมขออภัยโทษแล้วมันทำให้เราเข้มแข็งได้ด้วยเลยหัวใจที่อ่อนแอของฉันมันจะเข้มแข็งขึ้นได้แค่ขออภัยโทษเลยฉันไม่ต้องไปทำอะไรที่มันมันมันยากกว่านี้ไม่ต้องไป แบกของร้อยโลไม่ต้องไปวิ่งสิบกิโลไม่ต้องทำอะไรอย่างนั้นเลยแค่ขออภัยโทษเนี่ยนะ ครับพระอัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอานในคัมภีร์ของพระองค์เป็นการรับรองจากพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับอยู่ในซูเราะตุลฮูดอายะที่ห้าสิบสองพระอัลลอฮ์ได้พูดครับถึงคำพูดของนบีที่ได้เตือนกับกลุ่มชนของเขา วะยากอมิสตัฆฟิรูร็อบบะกุมซุมมะตูบูอิลัยฮิยุรซิลิสซามาอะลัยกุมมิดราราวะยะซิดะกุมกูวะตันอิลากูวะติกุมวะลาตะตะวัลลามุจริมีน มีความหมายว่ายังไงครับโอ้กลุ่มชนของฉัน อิสตัฆฟิรูร็อบบะกุมจงขออภัยโทษจากนายของพวกเจ้า ซุมมะตูบูอิลัยฮิแล้วก็จงกลับเนื้อกลับตัวขออภัยโทษก็คือขอโทษผิดไปแล้วกลับเนื้อกลับตัวก็คือละทิ้งสิ่งที่ผิดแล้วก็กลับมาทำสิ่งที่ถูก ขออภัยโทษแล้วก็กลับเนื้อกลับตัวสู่พระองค์สิยุรซิลิสซามาอะลัยกุมิดารารอ พวกอัลลอฮ์ก็จะส่งเมฆน้ำฝนมาให้กับพวกท่านหลั่งมาอย่างไม่ขาดสาย เพราะเกิดอะไรขึ้นครับ กลุ่มฮูดเนี่ยมีปัญหาเรื่องความแห้งแล้งอย่างที่เราทราบ กลุ่มอาร์ต ของนบีฮูดอ่าต้องพูดแบบนี้ถึงจะชัดเจน เขาอยากได้ฝน เขาคิดว่าตัวเองนั่นแน่เขาคิดว่าตัวเองเนี่ยเจ๋งไม่ต้องพึ่งพาผู้ใดแล้วเขาเนี่ยเจ๋งโดยที่ไม่จำเป็นต้องกราบไหว้อัลลอฮ์ อัลลอฮ์เขามีบ้านช่องที่อยู่อย่างสะดวกสบายมีความแข็งแรงมีร่างกายกำยำ แต่ผลก็คือพระอัลลอฮ์ก็เลยไม่ให้เขามีน้ำจบไปไหนไม่ได้ผลสุดท้ายก็ต้องกลับมาขอดุอา แต่ก็ยังเป็นผู้ไปเสียศรัทธาอยู่นบีฮูดก็บอกง่ายๆพวกคุณไม่ต้องอะไรมากเลยแค่ขออภัยโทษกับเนื้อกับตัวซะแค่นั้นแหละอัลลอฮ์ให้ฝนทันทีเลย ซึ่งความหมายคล้ายๆกันนี้ก็มีกล่าวในเรื่องของนบีนูฮ์เช่นเดียวกัน ซึ่งอันนั้นเนี่ยแทนที่จะได้น้ำดีๆก็กลับไปน้ำท่วมโลกไปเลยเพราะว่านบีเตือนแล้วไม่ยอมฟัง ครับพี่น้องที่รักนบีฮูดพูดกับกลุ่มชนของท่านว่าไงต่อครับ อัลลอฮ์จะหลั่งฝนมาให้กับพวกท่านอย่างไม่ขาดสายเลยนะวายาซิดกุมกูวะตันอีลากูวะติกิมกูวะติกุมแล้วพระอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มอำนาจเพิ่มพลังให้กับพวกท่านให้มากขึ้นไปอีกจากอำนาจที่พวกท่านมี พี่น้องอย่าลืมฮูดเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ แข็งแกร่งที่สุดถ้าเรามาดูสมุดกลุ่มชาวสมุดได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มฮูดกลุ่มที่สองก็คือเป็นกลุ่มที่เหลือรอดมาจากกลุ่มฮูดกลุ่มแรกเนี่ย ก็เป็นลูกหลานของกลุ่มฮูดเนี่ยก็ไปเจาะภูเขาอยู่ใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นฮูดเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มที่มีร่างกายกำยำแข็งแรง คือเขาไม่คิดว่ามันจะมีแข็งแรงกว่าเขาแล้วอะแต่นบีฮูดกับบอกกลุ่มชนของท่านว่าไงครับกับบอกพวกกลุ่ม ชาวอาร์ตว่ายังไง กับบอกกลุ่มชนชาวอาดว่าเนี่ยถ้าท่านขออภัยโทษนะกับเนื้อกับตัวนะอำนาจกำลังที่พวกท่านมีเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้ลิดรอนนะแต่อัลลอฮ์จะเพิ่มให้มันมีมากขึ้นไปอีกซุบฮานัลลอฮ์ แปลว่าไอ้ที่เราคิดว่ามันถึงขั้นสุดแล้วเนี่ยมันยังมีเข้มแข็งกว่านั้นได้อีกซึ่งมันคือความจริงพี่น้อง ความเข้มแข็งของผู้ที่หัวใจมีอีหม่านกับความเข้มแข็งของหัวใจที่ขาดอีหม่านไม่มีทางเหมือนกัน ความเข้มแข็งของผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงจะไม่มีความสั่นคลอน จะไม่มีความหวาดกลัวใดๆกับหัวใจนั้นอีกถ้าเขากลัวอัลลอฮ์เขาจะไม่กลัวกลัวอะไรอีก ซึ่งหาไม่ได้ในหัวใจของผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมพี่น้องไม่มี ไม่มีผลสุดท้ายก็ต้องมีความกลัว ที่สุดก็ต้องกลัวอำนาจที่เหนือกว่าตัวเอง แต่นี่นบี ฮูด ก็ได้เตือนกลุ่มชนของท่านกลุ่มอาร์ต บอกเนี่ยขออภัยโทษสิอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนพลังให้เป็นทวีคูณเลยนะ พวกท่านอย่าได้ผินหลังในสภาพของผู้ที่ทำผิด ผลสุดท้ายกลุ่มฮูดเชื่อฟังไหมกลุ่มของนบีฮูดเนี่ยเชื่อฟังไหมพวกอาร์ตเชื่อฟังไหมไม่เชื่อฟัง แล้วก็ส่งตัวแทนไปขอฝนที่สถานที่ที่เป็นกาบะในปัจจุบัน ยังมีหน้ากล้าไปขอตรงนั้นเพราะเขาถือว่าเนี่ยบางผู้รุษเขาไปขอตรงนี้ก็ไปขอตรงนี้กันผลก็คือพวกอัลเลาะห์ให้เมฆดำมาเลยแต่ไม่ใช่เมฆแห่งเราะห์นะไม่ใช่เมฆแห่งความเมตตาแต่เป็นเมฆแห่งการลงโทษแล้วพวกนั้นก็ถูกทำลาย อย่างที่พวกเราทราบ ต่อให้มีอำนาจสูงที่สุดในหมู่มนุษยชาติถ้าพวกเราจะทำลายก็ทำลายได้แต่ถ้าเกิดว่านี่แหละครับประเด็นที่เราจะคุยกันตอนนี้ก็คือถ้าเรารู้สึกว่าหัวใจอ่อนแอมันก็แค่หัวใจอ่อนแอพี่น้องถ้าเรามองกันตรงๆแค่หัวใจอ่อนแอมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้น เพราะเพียงเราขออภัยโทษจากพระองค์ขออภัยโทษก็ออกมาจากลิ้นแล้วก็ออกมาจากหัวใจแค่นั้นแหละพี่น้อง ขอแค่ออกมาจากลิ้นกับออกมาจากหัวใจความอ่อนแอนี้จะหายไปจากตัวพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเพียงแค่ความอ่อนแอแต่ถ้าเราไม่เจอครับทางออกที่แท้จริง มันจะเป็นหายนะที่ทำให้เรานั้นอาจจะต้องพบกับความหายนะไปตลอดกาล เพราะฉะนั้นพี่น้องหัวใจที่อ่อนแอ มันก็แค่หัวใจที่อ่อนแอสำหรับผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เขาพร้อมที่จะเข้มแข็งได้ด้วยกับการขออภัยโทษต่อพระองค์ แต่สำหรับผู้ที่หัวใจหยาบกระด้างแล้วเขาไม่มีทางขออภัยโทษจากอัลลอฮ์จากใจอย่างแท้จริงเพราะเขาไม่คิดไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิดเลยเขาคิดว่าเขาเนี่ยดีเลอเลิศแล้วเขาไม่มีทางขออภัยโทษหัวใจเขาไม่มีทางมีความเข้มแข็งเขาอาจจะรวยเขาอาจจะมีอำนาจเขาอาจจะมีอะไรก็ตามแต่ใจเขาจะมีแต่ความหวาดกลัว ใจเขาจะมีแต่ความอ่อนแอ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกอ่อนแอขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ให้มากๆครับผม เรามาคุยกันต่อเกี่ยวกับพระนามของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลกอวีผู้ทรงพลานุภาพถ้าเราสังเกตดูครับเวลาที่มีการเชิญชวนไปสู่การละหมาดพี่น้องจำได้ไหมจะมีวรรคหนึ่งที่บอกว่าไฮยะอะลัสศอลาห์ ไฮยะอะลัลฟะลาห์ แปลว่าอะไรพี่น้องไฮยะอะลัสศอลาห์คือมามารีบมาละหมาดรีบมาละหมาดกัน ซุนนะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำไว้เป็นแบบอย่างให้ผู้ศรัทธาทำเมื่อเขาได้ยินวรรคนี้จากคนอาซานเราจะกล่าวว่าไงครับลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์พี่น้องเคยสังเกตไหมคือเวลาการอาซานเวลาได้ยินคนอาซานใช่ไหมครับเราจะพูดเหมือนเขาเลยเขาบอกอัลลอฮฺอักบัรเราก็อัลลอฮฺอักบัร เขาบอกอัชฮะดูอัลลาอิลลาฮ์อิลลัลลอฮ์เราก็อัชฮะดูอัลลาอิลลาฮ์อิลลัลลอฮ์พูดเหมือนกันหมดเลยยกเว้นไฮยะอัลัสศอลาห์ไฮยะอะลัลฟะลาห์ที่ว่ามาสิ เร่งรีบสิมาสู่การละหมาดสิเร่งรีบมาสู่ชัยชนะสิ เราจะไม่พูดเหมือนกับเขาแต่เราจะบอกว่าลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์แปลว่าอะไรครับไม่มีอำนาจไม่มีความสามารถไม่มีพลังใดเว้นแต่มาจากอัลลอฮ์ทั้งสิ้น โอ้ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้อง อาจารย์ซาดใช้คำว่าไงครับคำนี้เป็นขุมทรัพย์สวรรค์ที่เราต้องอ่านบ่อยๆที่เราต้องเตือนสติตัวเองบ่อยๆใช่เลยพี่น้อง โดยเฉพาะเวลาที่มีใครมาชมว่าเราเก่งเราเป็นคนดีเราจะได้ยืนยันว่าเราไม่ได้เก่งเราไม่ได้ดีเราไม่ได้แน่ อัลลอฮ์ช่วยต่างหาก เพราะอะไรครับลาเฮาลาเฮาลึงคือความสามารถไอ้ที่สามารถที่จะเดินได้สามารถที่จะกินได้สามารถที่จะพูดได้สามารถที่จะทำได้ ไอ้ความสามารถเราเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวเราเองบางคนเลยบอกเนี่ยอาจารย์ฉันฝึกมาเป็นสิบสิบปีจนสามารถทำได้อย่างเชี่ยวชาญมันไม่ได้มาจากตัวคุณเองคุณทำได้แค่ฝึกฝึกฝึกแต่ความเชี่ยวชาญอัลลอฮ์เป็นผู้ให้คุณ พอเราพูดลาเฮาลาวะลากัวตาเราคิดได้เลยเออที่เรากำลังเดินไปละหมาดเนี่ย มันไม่ใช่ความสามารถที่มาจากตัวเรานะ มันมาจากอัลลอฮ์เพราะถ้าพวกเราไม่มาละหมาดสักอย่างเรามีความสามารถแค่ไหนก็ไม่ได้มาพี่น้องคนบางคนเก่งกล้าสามารถพูดได้ทุกที่ไปได้ทุกที่สามารถแก้ได้เกือบทุกปัญหาในชีวิต แต่ไม่สามารถเดินมาละหมาดได้ บางทีบ้านอยู่ติดมัสยิดด้วยซ้ำเดินมาละหมาดไม่ได้ถามว่าเขาไร้ความสามารถเหรอเขา อาจจะมีความสามารถอย่างอื่นแต่อัลลอฮ์ไม่ให้เขามีความสามารถที่จะทำสิ่งที่ดีและนั่นแหละคือความอัปยศ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอกย้ำกับตัวเองว่าไม่มีความสามารถใดเนี่ยนอกจากต้องมาจากอัลลอฮ์นะเช่นเดียวกับกูวะ ไอ้ที่เราเดินเดินเดินเนี่ยบางคนมีความสามารถคือใจมาแล้วจะมาละหมาดแล้วเอาบางทีเอาท้องเสียเอาบางทีเจ็บขาบางทีเป็นหวัดบางทีไม่สบาย บางทีเดินไม่ไหวแล้ว พลังหายไปไหนก็พลังมาจากอัลลอฮ์ถึงเวลาอัลลอฮ์ก็เอาคืนไปไง แข้งขาก็ยังมีอยู่แต่มันไม่มีแรงเดิน ร่างกายยังมีอยู่แต่มันไม่มีแรงจะขยับไปทำการละหมาดแล้ว เพราะนั้นมุสลิมเราจึงต้องเตือนตัวเองเป็นประจำครับว่าลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ไอ้ที่มีความสามารถเนี่ย ไอ้ที่มีพลังอำนาจเนี่ยไอ้ที่ยังมีเรี่ยวแรงมีกำลังอยู่เนี่ย มันมาจากอัลลอฮ์ ตอนนี้อัลลอฮ์ยังให้อยู่อย่าได้หลงละเลง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่อัลลอฮ์ไม่ให้ ก็จงรู้จักขอบคุณพวกอัลลอฮ์ที่พวกอัลลอฮ์เคยให้และที่พวกอัลลอฮ์เตือนสติให้เราคิดได้ เพราะฉะนั้นมุสลิมยังไงก็ต้องขอบคุณพวกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งตอนที่เรามีความสุขหรือตอนที่เรามีความทุกข์ยังไงก็ต้องขอบคุณพวกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับเพราะว่าลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ไม่มีความสามารถใดไม่มีอำนาจใดไม่มีกำลังใดนอกจากต้องมาจากอัลลอฮ์ แล้วก็เช่นเดียวกันครับพวกอัลลอฮ์นั้น รักผู้ที่แข็งแรงเราก็ต้องพยายามทำตัวให้เป็นคนที่แข็งแรงต้องพยายามทำคนที่มีใจที่เข้มแข็ง ทั้งจิตใจทั้งร่างกาย จิตใจก็แข็งแรงด้วยกับอีหม่านเท่านั้นพี่น้องจิตใจของผู้ศรัทธาไม่มีทางแข็งแรงได้ด้วยกับสิ่งอื่นพี่น้องจะไปหาโค้ชเป็นร้อยเป็นพันถ้าอีหม่านไม่ได้เกิดขึ้นในหัวใจของพี่น้องอย่างแท้จริง พี่น้องก็จะได้แต่การหลอกลวงพี่น้องก็จะได้แต่ไม้ปักขี้เลน ไอตอนฟังน่ะเหมือนกับฉันจะเข้มแข็งฉันจะแข็งแรงฉันจะเจ๋งฉันจะทำได้พี่น้องเคยไหมบางที เอาหนังสือมาอ่านเขียนดีมากฟังปุ๊บรู้สึกอีหม่านพุ่งพล่าน แต่พอถึงเวลาปฏิบัติไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะอะไรครับเพราะอีหม่านมันไม่ได้เกิดมาจากใจ ผู้ที่เขียนหนังสือผู้ที่เรียบเรียงเขาอาจจะทุ่มเทเต็มที่ แต่ตราบใดก็ตามที่ใจเราไม่ยอมรับอย่างแท้จริง มันก็จะได้แค่ชั่วประเดี๋ยวประดาเพราะนั้นอีหม่านต้องเกิดที่หัวใจของเราเองไม่มีใครยัดเยียดให้กับเราได้ เพราะนั้นถ้าอยากได้อีหม่านขอจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่ให้เราได้พี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมครับว่าอัลมุมินุนอัลกอวียุคอยรุนวะอะฮับบุอิลัลลอฮิมินัลมุมินิอัดดออีฟวะฟีกุลลินคอยรุน อิฮริสอะลามายันฟะอุกวัสตะอินบิลลาฮิวะลาตะอญัซ วะอินอะซาบะกะชัยอุนฟะลาตะกุลลาอันนีฟะอัลตุกะซา วะกะซาวะลากินกุลกอดกอดรัลลอฮุมาชาอะฟะอัล กุลกอดรัลลอฮุมาชวะมาชาอะฟะอัลฟะอินนะลาตัฟตะฮุอามัลชัยฏอนหะดีษแบบนี้จริงๆมีประเด็นเยอะมากพี่น้องคือจริงอยากชวนคุยเป็นชั่วโมงเลยนะครับหะดีษนี้ประเด็นเยอะแยะมากเราเอาแค่คุยในเรื่องประเด็นของเราก่อนเอาดูความหมายคร่าวๆแล้วก็ดูประเด็นของเรา ไม่งั้นเดี๋ยวตอนนี้จะไม่จบนะครับผม ท่านนบีมุสลิมกล่าวไว้นะครับว่าผู้ศรัทธาที่แข็งแรงนั้นดีกว่าแล้วก็เป็นที่รักสำหรับอัลลอฮ์มากกว่าผู้ศรัทธาที่อ่อนแอ แต่ทั้งหมดนั้นดี คือบางคนบอกว่าอาจารย์ที่ฉันเป็นผู้ศรัทธาแต่ฉันอ่อนแอเนี่ยอัลลอฮ์ไม่รักฉันใช่ไหมนบีใช้คำว่าดีทั้งคู่ เพียงแต่ถ้าคุณเลือกให้คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งทางด้านร่างกายด้วย อัลลอฮ์จะยิ่งรักคุณ เพราะฉะนั้น ผู้ที่รักการออกกำลังกายครับอัลฮัมดุลิลละห์เราเลือกเส้นทางให้อัลลอฮ์รักเรามากยิ่งขึ้น ส่วนผู้ใดที่ว่าเลือกให้ตัวเองมีแต่ร่างกายที่อ่อนแอกินแต่อาหารที่ว่าไม่ยังประโยชน์ โอเค ขอให้อัลลอฮ์รักพวกเรา แต่ว่า พวกอัลลอฮ์สามารถรักเราได้มากกว่านั้นนะพี่น้อง พวกอัลลอฮ์สามารถรักเราได้มากกว่านั้นขอให้เราเป็นบ่าวที่ใจเราก็ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วร่างกายก็มีเป็นร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ มีความเข้มแข็งนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นผมย้ำอีกทีพี่น้องผมย้ำบ่อยเหลือเกินแต่ขอย้ำอีกทีนึงมุสลิมคนไหนมีมุสลิมท่านไหนอีกไหมครับที่ยังกลัวผีอะพี่น้อง อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะพี่น้องมุสลิมต้องห้ามกลัวผีคือไม่ใช่ห้ามคือ ต้องใช้คำว่าอะไรอะเราไม่มีเหตุผลให้ต้องกลัวผีอะพี่น้อง คือผีคืออะไรผีผีไม่มีพี่น้อง อัลลอฮ์ไม่เคยสร้างผีไม่มีตัวบทไหนที่บอกอัลลอฮ์สร้างผีไม่มีผีครับเพราะฉะนั้นใครกลัวผีนะแปลว่าโดนหลอกให้เชื่อตามผู้ไปเสียศรัทธาเรียบร้อยแล้ว โอ้ยตรงนี้สถานที่เฮี้ยนตรงนี้มีคนมาแขวนคอตายเนี่ยถ้าอยู่นี่จะอาถรรพ์ไม่มีพี่น้องพวกเราไม่ได้สิ่งสร้างสิ่งเหล่านั้น ถ้าที่พวกเราสร้างก็มีสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาชัวร์ๆที่เรารู้ก็มีมนุษย์มีมาลาอิกะฮ์แล้วก็มียินถ้ายินก็มียินดีกับยินชั่วก็เป็นชัยฏอนก็แปลว่าถ้ามีก็มีชัยฏอน ไอ้ที่มันอยากจะทำสิ่งที่ชั่วร้ายกับเราเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกลัว กลัวว่าสถานที่นี้เอ๊ะเดี๋ยวมันจะมีอะไรมาทำร้ายเราหรือเปล่าก็ขอให้รู้มันไม่ใช่ผีถ้าจะมีคือชัยฏอนซึ่งนบีก็ได้บอกวิธีป้องกันเรียบร้อยแล้ว แล้วถามว่าเราต้องกลัวชัยฏอนไหมไม่ถึงเวลาเราบอกอ่านว่าไงครับอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ฉันขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ ให้รอดพ้นจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่งชัยฏอนไม่ใช่ถูกกลัวนะต้องถูกสาปแช่งนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นมุสลิมเราไม่กลัวชัยฏอนแต่เราต้องป้องกันตัวให้รอดพ้นจากชัยฏอนเพราะเรารู้ว่ามันเป็นอันธพาลมันอยากทำแต่สิ่งที่ไม่ร้ายไม่ดีกับเราอะสิ่งเลวร้ายมันอยากทำกับเราเพราะฉะนั้นเราก็ป้องกันตัวเองไม่ใช่ไปกลัวมันพี่น้อง ความกลัวมีหลายอย่างกลัวจนยกย่องอันเนี้ยชิริก แต่ถ้ากลัวว่ามันจะมาทำร้ายเลยป้องกันตัวเองอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ถูกต้องพอจะเข้าบ้านปุ๊บอากาศบิสมิลลาห์ชัยฏอนจะได้ไม่ต้องเข้าบ้านมากับเราจะกินข้าวปุ๊บกล่าวบิสมิลลาห์ชัยฏอนจะได้ไม่ต้องกล่าวกับเราพอไปพักสถานที่ต่างแรมก็อาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามาติมิชัรริมาคอลักโอ้อัลลอฮ์ ฉันขอความคุ้มครองด้วยกับคำพูดที่สมบูรณ์ของพระองค์ให้รอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหมดที่พระองค์สร้าง เพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องผีพี่น้องย้ำนะมุสลิมเราไม่ต้องไม่กลัวผีนะพี่น้อง บางคนดูหนังผี แล้วก็กลัวอีกต่างหากอ่ะดูนี่ก็ผิดหนึ่งต่อแล้วนะแล้วไปกลัวต่ออีกนะแล้วก็มาเก็บมากลัวอีก ระวังพี่น้องเราคลุกคลีกับอะไรใจเราจะได้รับผลกระทบกับสิ่งนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้น ผี ไม่ได้มีไว้กลัวมันไม่ได้มีอยู่แล้วด้วยตัวของมันเองเพราะฉะนั้นมุสลิมเราต้องไม่กลัวผีนะครับย้ำนะครับผมใครจะเชื่อใครจะอะไรยังไงเรื่องของเขาแต่มุสลิมคำสอนชัดเจนไม่มีผีในอิสลามครับ ท่านนบีกล่าวต่อครับว่าฟีกุลินเคสคือโอเคยังไงก็ดีคือผู้ศรัทธาอ่อนแอผู้ศรัทธาที่เข้มแข็งดีทั้งคู่แต่ผู้ศรัทธาเข้มแข็งดีกว่า อิฮริสอะไรมาอย่างฟาอุอะไรที่มันจะยังประโยชน์กับคุณเนี่ยขวนขวายมันมาเถอะ เป็นอาหารเป็นการกินที่ดีเป็นการออกกำลังกายหรือเป็นการแน่นอนการศึกษาการรู้นี่สำคัญอยู่แล้วต้องเรียนรู้อยู่แล้วคืออะไรที่ดีเนี่ยนบีบอกว่าก็ขวนขวายมันมาเยอะๆวัสอินบิลลาห์แล้วอย่าลืมขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์นะ วะลาตะจัสแล้วก็อย่าทำตัวอ่อนแออย่าทำตัวฉันทำไม่ได้หรอก โอ้ฉันคงไม่มีไม่มีปัญญาจะละหมาดครบห้าเวลาหรอกฉันลุกมาซุโบะไม่ไหวหรอกคืออย่าทำตัวอ่อนแอเพราะถ้าเราทำตัวอ่อนแอเราก็อ่อนแอตามนั้น คือหลายครั้งที่อ่อนแอเนี่ยไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอแต่เพราะเราไปบอกตัวเองว่าเราอ่อนแอมันก็เลยพลอยอ่อนแอไปด้วยจริงๆเพราะฉะนั้นท่านนบีมุสลิมบอกว่าไงครับเวลาตะอาจัส อย่าได้ทำตัวอ่อนแอ เวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่คนอ่อนแอทำคืออะไรครับโอ้ยถ้าฉันทำอย่างนั้นก็คงจะดีโอ้ยถ้าฉันไม่ทำอย่างนี้ก็คงจะดีอันนี้แหละครับคือ การแสดงความอ่อนแอ ท่านนบีอธิบายชัดเจนเห็นภาพพี่น้อง นี่แหละคือคนอ่อนแอ เขาจะมามัวแต่ฟูมฟายกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วเออฉันไม่น่าทำอย่างนั้นเลยโอ้ฉันไม่น่าทำอย่างนี้เลยฉันน่าจะทำอย่างนั้นฉันน่าจะทำอย่างนี้ มันเป็นคำพูดของคนอ่อนแอที่ไม่รู้จักทำอ่ะพี่น้อง ก็แค่ทำก็คงไม่ต้องมาพูดอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับซึ่งท่านนบีว่าอย่าพูดคำว่าคำอย่าพูดคำว่าถ้าก็คงจะดีอะไรประมาณเนี่ยแต่ให้พูดว่าอัลลอฮ์กำหนดแล้วมันก็เป็นไปตามนั้น เพราะถ้าเรามัวแต่พูดคำว่าถ้าเนี่ยนบีว่าเปิดโอกาสให้ชัยฏอนเลย ชัยฏอนมันจะเข้ามาให้เราทำพฤติกรรมที่ฮารอมต่อไปให้เราคิดแต่สิ่งที่ชั่วคือสารพัดพี่น้องถ้าเรามัวแต่คิดว่าเออถ้าอย่างนั้นเออถ้าอย่างนี้ เราก็จะเครียดอยู่กับมันบางทีเราก็จะทำสิ่งที่ผิดยิ่งกว่านั้นอีกอันนี้ก็วัลลอฮุอาลัมประเด็นหะดีษแบบนี้จริงๆอยากคุยกับพี่น้องเยอะกว่านี้นะครับแต่วันนี้เวลาผมว่าน่าจะประมาณนี้น่าจะกำลังดีนะครับผมซึ่ง มาดูช่วงท้ายเนี่ยนะครับข้อบ่งชี้บางประการจากพระนาม อัลกอวีนี่แหละครับ เป็นการยืนยันครับเราต้องเชื่อมั่นมุสลิมต้องเชื่อมั่นว่าพลังและความเข้มแข็งทั้งหมดไม่ใช่ทั้งหลายนะทั้งหมดเลยใช้คำว่าทั้งหมดชัดเจนเลยทั้งหมดนั้นมาจากอัลลอฮ์ แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าเราอ่อนแออย่าไปหลงระเริงว่าเราเข้มแข็งต่อให้เรายกเวทยกอะไรแบบแข็งแรงออกกำลังกายฟิตสุดๆเราก็เป็นผู้อ่อนแอเพราะความเข้มแข็งมาจากอัลลอฮ์แล้วเราต้องกลัวอัลลอฮ์เราต้องไม่กล้าทำผิดคิดถึงการลงโทษที่น่ากลัวด้วยว่าผู้ที่มีอำนาจถ้าลงโทษในกำลังจะหนักขนาดไหนนะครับผมก็คิดถึงพระนามนี้อัลกอวีเราจะได้ทำบาปให้น้อยลงแล้วเราจะอุ่นใจครับเรามอบหมายชีวิตกับพระองค์ได้เลยเพราะพระองค์เป็นผู้ทรงพลานุภาพไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาทำร้ายเราถ้าพระองค์ไม่อนุญาตเพราะฉะนั้นกลัวพระองค์องค์เดียวเลย แล้วเราก็จะไม่กลัวการพูดความจริงเราจะไม่กลัวการที่ต้องปกป้องความจริงเราจะไม่กลัวการต้องเผชิญหน้ากับการพูดความจริงกับผู้นำที่ยุติธรรม ไม่กลัวที่จะเตือนไม่กลัวที่จะต้องถูกด่าว่าไม่กลัวที่ถูกตำหนิเพราะว่าเราอยู่บนแนวทางของอัลเลาะห์ผู้ทรงแข็งแรงเราก็จะแข็งแรงแข็งแกร่ง เป็นบ่าวที่แข็งแกร่งเพื่อพระองค์ แล้วเราก็ต้องพยายามฝึกฝนตัวเองให้แข็งแรงนะพี่น้องออกกำลังกายบ่อยๆนะครับอันนี้ผมพูดผมก็ต้องทำกับตัวเองให้ได้เหมือนกันนะครับพี่น้องขออัลเลาะห์ช่วยเหลือนะครับผมเวลาเราอ่อนแอต้องความต้องการความเข้มแข็งก็ขอจากอัลลอฮ์ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่าก็ง่ายๆเลยก็คือขออภัยโทษเยอะๆพี่น้องท่านนบีมุสลิมบอกว่าวันหนึ่งฉันขอวันละไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบครั้งแล้วเราเป็นใครเราเป็นอุมมะห์ของนบีเราก็ต้องขอ ตามแบบอย่างที่ท่านนบีมุสลิมทำเป็นประจำแล้วก็ขอเป็นประจำไปพี่น้อง ก็สำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่า ขอดุอาจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงเกรียงไกรผู้ที่ไม่มีพระเจ้าใดนอกจากพระองค์นะครับขอดุอาจากพระองค์นั้นให้เราเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งหนักแน่น ในการเป็นบ่าวที่ดีเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีพลังอำนาจใดไม่มีความสามารถใดนอกจากจะมาจากพระองค์ขอพระองค์โปรดมอบความสามารถโปรดมอบพลังอำนาจที่จะเราดำเนินชีวิตต่อไปในสภาพมุสลิม ที่ดี ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ให้เราเสียชีวิตในสภาพบ่าวที่พระองค์รักเขาแล้วเขาก็รักพระองค์ด้วยเถิดครับอามีนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนะมินกุลิซัมบิอัสตัฆฟิรูอินฮุวัลกอฟูรอัรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผม